ผมมาเปลี่ยนชื่อรายการครับ
เจอยัง
สแต็กแดกดิบครับ
เอาลองมึงไง เฮ้ยลอง
ซุกมาเนี่ย
ที่เดียว
เป็นลูกของนกพิราบเป็นบ่ครับ
นกกระทาครับ
ต้องเฝ้ากินเฝ้าไปครับย่านเป็นนกชนิดอื่น หรือบอกอยู่ในสามนกแล้วบ่ถึงจังนก
หางเทียกับเป็นนกแต่แต่เลยครับ
โอ้
คุณนกแต่แต่เป็นสี่บ่
แม่นครับตัวนี้มันบินข้ามไปไผ่น่ะ ไม่ขาย
ครั้งแรกของตาต้านะครับ
รอดปะเนาะ มันกินยังไหนลูกพี่เอา
เข่ารากข้างบนเลยเนาะ
ยำเขาไปเบิร์เลยครับ
บ่
เอาจากไหนน่ะ
มันมีเข่าเครื่อง
ที่เหลือเนี่ยบ่แซ่บบ่
ที่เหลือถิ่มไปเลย
เอากินได้แต่หัวกินได้แต่หัว
กินในเบิร์ดครับกินในเบิร์ด
เข่าราก
แมนแมนเขาให้กินหัวลูกพี่ก็ให้กินหีครับ
แล้วที่มา
เฮ้ย
ยำให้เบิร์ดถามว่าบ่แซ่บคือบ่แซ่บไปเลย
มัน มันบ่
โอ้ยโคตรแซ่บ
เดี๋ยวว่าค่ายถิ่มเนี่ย
เฮ้ยแซ่บแซ่บครับแซ่บแซ่บ เฮ้ยไม่ได้พูดเลย
ขายเด้อ
มัน มันครับ เอาเป็นว่ามื้อนี้เขาไม่ต้องกินพูดเรื่องภูเขาไฟแล้วครับมากินนั่น
นกภูเขา
มากินนกภูเขาไฟดีกว่า แซ่บแซ่บ
ขอถ่ายรูปน้ำหน่อยบ่ครับ